ผู้เฒ่ารถแล้วธิดาลาวครับพี่ปรารถนา
ไอ้ต้น ไอ้เบิ่งยกมือเขามืออยู่นี่ ถ้าทำ ถ้าชาคือล่ะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ผู้นี้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าข้อสี่แผ่นดินบ่
น้องชายเจ้าก็ยังห้องห้องนั่น
สี่บ่ สี่หรือสาม
เกิดปีอะไรเจ้าแม่
เกิดปีมะเมีย
ปีนะ
บ่ปีพศหยังนะ
ปีพศ
พ่อทอ
เก้าหยัง
8
โอ้แปดพุ่นบ่
85
85โอ้สี่แผ่นดินซั่น
ปีแผ่นดิน
ผู้เฒ่าสี่แผ่นดินต้นนี่โอ้
แม่นบ่รัชกาลที่7บ่7 8 9 10 7ท่านนะแม่นบ่ท่าน7บ่ ท่านรัชกาลที่7นี่บ่
ห่วยไปบอกอย่างนี้ ราชการที่เก่า
บ่แม่นเจ้าเกิดท่านรัชกาลที่7นี่บ่
พ่อกี่แผ่นดิน
ท่านตัวหนอ
พ่อกี่แผ่นดิน
ทานแกค่ะ
ป้าท่านบ่แม่
ท่านตัวเตะ
ปอ7 8 9 10
ราชการที่เก่าก็ยังตายเลย
ปอที่โถผู้เฒ่าสี่แผ่นดินอีหลี
7 8 9เพราะว่าเรา
85 พ่อสอบ
85
แปด
85วันที่14
อายุเรากับ85 86แหละ86แล้วปีนี้
86 ไปเข้าไปกราบขอ ความอายุมั่นขวัญยืน
โอ้ยอย่ามัน
ความอยู่ดีมีแห้งอีแม่เราบ่เคยเจ็บบ่เคยไข้เด้อนั่น
อย่าเด้ ออยู่ดีแม่แบบเมื่อรวยพ่อแม่เพิ่นพาอาศัยก็แพงเด้ออีหลาคนหูคนหูตัว
อ๋อ แม่อาจารย์โน่ครับ แม่อาจารย์โน่ชานนท์ชินราช
อีหลาคนหูแม่อีหลาคือหยังนี่
ผู้ยิ่งใหญ่สายดนตรีแห่งเมืองอีสาน
โอ้ยบ้านนี้น้องชายเจ้าร้องเพลงขอว่าเพิ่นพ่อเพิ่นสิแตกห้อง ห้องว่ามันสิเจ็บคอน่ะ
คือกับพี่ก้องอีกเนาะ
เออ hardcore
ร้องให้ยายฟังนิดหน่อย
อาจารย์โน่ชานนท์ครับ ลองให้ยายฟังกันหน่อย
เพลงใหม่มื้อนี้เพลงใหม่มื้อนี้
เพลงใหม่เอาเพลงใหม่ขออนุญาตสู้
เพลงใหม่
เกิน
แข็ง
ไม่กล้าหยุดรอ เมื่อแม่พ่อเพิ่นยังยากจน
อีหลาร่ำรวยร่ำรวย
จะสู้ ดิ้นรน ไม่อ่อนแอ
เดี๋ยวสิอันนี้
แม้ เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน หนทางพร้อมที่ยังต่อ จะไม่หยุดอ้อนวอนขอ ให้โชคชะตาเห็นใจ
เอ้า ธิดาลาวเป็นคนร้องพี่ปรารถนาคือเป็นคนไห้วะเนี่ยโอ้ ธิดาลาวเป็นคนร้องพี่ปรารถนาคือเป็นคนไห้วะเนี่ยโอ้ยเนาะ
พี่ป่าก็จะร้องเหรอเอาพี่ป่าร้องหน่อยนึงก็ได้เพลงอะไรลูก เอาเพลงอื่น เพลงเจ้าของเอาเพลงเจ้าของเหรอ
เอาเพลงของแฟนเก่าตัว
เพื่อนเก่าหน้ากาย
เออแฟนเก่าหน้ากายตัว
ยายฟังจนชินแล้วมาเจอ
นะลืมแล้วลืมแล้ว
เราลืมแล้ว
ยายลืมแล้ววะคะ
บ่ได้ฟังได้
ลืมแล้ว บ่ได้ฟังเลยฟังแต่เพิ่นนี่แหละ
นั่น เอาจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยเอาจังหน่อย
โอ้ยเขินใหญ่เลยเขินใหญ่
เพิ่นใหญ่อีหยัง
นะคะ
เอาจังหน่อยเอาคำเดียวคำเดียว
เบา
สั่นโป๊ะ
เออ
เป็นหอบเป็นหยังนี่
ยังน้อยหนึงท่อนหนึง
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำผ่านมาคุณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย กะหูอยู่ดอกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ หักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่
เจริญหอดเฒ่าหอดแก่พุ่นล่ะ
บอกแค่ดอกแค่แฟน
อยู่ดีมีแห้งอายุมันควร
เก่า
เอ
ยืนเลย
พ่อผู้เบาอยู่บ่อยู่เขาพ่อบ่
อ
ฮะ
บ่พ่อจ้อยผู้เบา
ข้าวเทียน
คุณพ่อจ่อย
พ่อพี่น้องว่าขามมาขายของขาย
โอ้หลาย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 
อันคนเซโนก็มา
แม่นบ่
ถ่ายหูกับธิดา
อืม มาขอพร
เขาจำได้ปะ
จำได้
อ๋อ
จำได้
มีแต่คนไทย
ใช่
เมื่อคืนนี่เขาเจ้ามานำหาตัวนำหาแต่เมื่อคืน
หาไว้ได้ยิน
บ่
แม่นเขาเจ้าสินำยางกระติกมาไล่ยิง
เสียงเขาจับบ่ ได้ยิน
ไปลักบักกะท่านเขาเจ้าเนาะ
มันมีอยู่ต้นหนึ่งนี่
อ๋อ
น้ำไหลหลายคน
เออ
โอ้ธิดาไม่
นั่น นั่นขาง
เออเสียดที่ไรนะ
แดงเลย
ไม่ไปกินไม่ไปกิน
เสียดอีกแล้วเออ
แบงแก้วไว้เลย
อยู่นี่มีพ่อยาย
เออ
ไปหากิน
อืม
ต้นเตี้ยๆไม่มาอยู่นี่
เออเอา
อันตัดออกเบิร์ดแล้วมัน
ตามมาแล้ว
เอาย่ายไปกินข้าวกินน้ำมาเลยลูกไปอ่ะ
ที่เขากัน บักกระทันของแท้แล้วคน
ข้าวสี่แผ่นดินครับ
มันแดง
ขวัญวาเลนไทน์มันดีใจหลาย
อ๋อ ของขวัญวันวาเลนไทน์เลยครับ
ผู้ใดล่ะเอาให้นั่น
กุหลาบดอกนี้ทำไมสีแดง
เออ
รู้หรือเปล่า
ฮะ
ถ้าอยากรู้จะอธิบายให้ฟัง
ฮะ
อันนี้ลายมือใครปลาชับโอ้หัวโตๆเลยใช่เลย
พี่ฟ้าชาเอาให้
อยากฟังหรือยัง
เราเรียกแทนกันนะพี่อย่าเพิ่ง
ฮะ ก็เพราะว่าเขาเอาสีแดงๆมาแต้มดอกไม้มันเลยสีแดงเธอรู้บ้างไหมธิดาลา
โอ๊ยอะไรอ่ะ อุ้ย
อ้าวถ้าไม่เอาสีแต้มแล้วมันจะแดงไหมล่ะ
แล้ววันที่14เรามีงานที่ไหนคะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
สี่เราไปเดินเราไปที่เอเดโล
ต้องกลับ พรุ่งนี้ต้องเข้าปาจีนค่ะ
ปาจีนครับ
มันมีขายที่ไหนบ้างคะหนู
โอ้เยอะแยะแล้ว
ถึงไกลแค่ไหน หนทางพร้อมยังต่อ จะไม่
แต่ถ้าเอาคีย์นี้เอาคีย์ผู้หญิงปกติเลยล่ะ
อ้อนวอนขอ
ใช่ไหม
ให้โชคชะตาเห็นใจ
แม่น
อันนี้คือจีนมันจีไม่ได้หรอ
คีย์ไม่ได้
จะท่องเอาไว้
อันเลยนี่ไปมันจะเริ่มแล้ว
ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน
เริ่มสูงแล้ว
เป็นศิลปินเป็นกินรำกิน
อย่าอ่านลิ้นเด้อศิลปิน
น้ำตาท่วมใจ
ลอลิงลอลิง
ไม่หมิ่นเงินน้อย
มันจะเริ่มเป็นเสียงเริ่มแตกสาวแล้ว
ไม่คอยก้มหน้า
เสียงเริ่มแตก
เริ่มแล้ว
คอย
สาว
เริ่มถึงแล้ว
เขาเริ่มเสียงเขาเริ่มเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วเนี่ย
เพื่อพ่อเพื่อแม่ ผ่าน
กำลังเป็นสาว
แม้
อีกหน่อยหอมฝันจะไม่ถึงนะทีเนี่ย
เจ๊น้อยพอถึงละ <laughs> ต้องได้เฮ็ดใหม่ละ
ขออนุญาต สู้ให้สุดแรงฝัน
เหนื่อยไม่ได้ทำซาวแฮงไหม
เหนื่อยกายช่างมันแต่ทุกวันนั้นต้องเต็มที่ เพื่อมีความรัก
หลายคนที่
จากพ่อพ่อแม่แม่
มองว่าเสียงน้องเริ่มมีปัญหา พี่น้องอาจสิบ่เข้าใจเนาะนะครับ
ทางฝัน คงไปได้ ดี
เสียงเพิ่นเป็นสาว
ว่าการร้องเพลง เสียงของเขาเนี่ย
FC
คำว่าเสียงเริ่มเป็น
อยู่ไหน
หลายคนบอกเสียงน้องเปลี่ยนไป
สาวของนักร้องอีหลีเนี่ยมัน
เสียง
จะไม
ก็ต้องแบบนี้แหละครับ
น้องเปลี่ยนไป
่
นี่
<laughs> เพิ่น
ท้อใจ
แหละคือเสียงของนักร้อง
เริ่มเป็นสาว
แม้
ที่
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้
เส้นชัยอยู่ไกลเกินหวัง
ที่เราเคยได้ยินมาคือเสียงเด็กน้อยครับ เป็นเสียงเด็กน้อย
จะสู้ทุกทาง
ที่นี่พอเริ่ม
กัดฟันทน
เข้าสู่
มุ่งหน้าต่อไป
ความจริงจังของการเดินทางบนถนนเส้นนี้แล้วเนี่ย
จะเปล่งเสียงร้อง
เสียงนี้แหละครับคือเสียงนักร้อง
ให้ก้อง
เป็นนักร้องอีหลี
กล่อมแฟนทั่วไป
ว่ามันเป็นเสียงเด็กน้อย
เพื่อมี FC เห็น
บางคนอาจจะมองว่าเสียงเริ่มเป็นสาว
ใจ ให้ที่ยืน
ก็ถูกครับก็ถูกแต่ว่า
ในหั ว ใจ
คือเสียงของนักร้องอีหลีที่เป็นแบบนี้ครับ
แฟน
เริ่มละ เขาเรียกว่า
พี่มังกรก็เป็นบ่าวอ่ะ
เริ่ม
เสียงพี่มังกรก็แตกหนุ่มเป็นบ่าวแล้ว
เสียงเริ่มที่จะเป็น
โอ้ยหนูไม่อยากแตกสาวเลยอ่ะ
มังกรอายุ
สาวขึ้นนะครับ
เท่าไหร่
13ค่ะ
13โอ้
<coughs>
ไล่เลี่ยกัน
ขออนุญาตใช่ไหมโอ้ย
นุญาตนะลูกไม่ใช่นุญาตนะนุญา
ยังยังยัง
อนุญาต
ยังมีสโลว์สองอยู่
ต
ฟาสโล
<laughs>
โซโล
สโลว์มันยาวกว่า
อนุญาต
อย่าให้เป็นญาตินะเป็นญาตินะ
ขออนุญาต
เออ
สู้ให้สุดแรงฝัน เหนื่อยกายช่างมันแต่
เออ
ทุกวันนั้นต้องเต็มที่ เพื่อมีความรักจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางฝันคงไปได้ดีแต่ตอนนี้ FC อยู่ไหน
จันโนครับ
จะไม่ท้อใจ
เราหลบไปเด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรึกษาคำหนึ่ง มันเมื่อกี้บอกว่ายังไงแต่ FC ตอนนี้อยู่ไหนใช่ไหม
แต่ตอนนี้ FC อยู่ไหน
แต่ตอนนี้ หนูลองพูดดิ
แต่ตอนนี้ FC อยู่ไหน
FC อยู่ไหน แต่ตอนนี้ FC อยู่ไหนใช่ไหม กับ แต่ FC ตอนนี้อยู่ไหนอันไหนมันจะโยกดีกว่ากัน
ตัวนี้หลังเนี่ย
ตัวหลังดีกว่าใช่ไหม
มันเหมือนเข้าใจว่ะ
ใช่ไหม
เนี่ย
เออ ถ้างั้นต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนว่าอะไรไง
เป็นเอา FC มาก่อนลูก
เอา FC มาก่อนแต่ FC ตอนนี้
แต่ FC ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไห
อืม
แต่
น
เดิมมันร้องว่าแต่ตอนนี้ FC อยู่ไหนนะ
ตอนนี้ FC
แต่ FC ตอนนี้ อยู่ไหน
แต่ FC ตอนนี้โอ้ยใช่ไหมล่ะ
ตอนนี
ตอนนี้อ้ยู่ไหน
ตอนนี้ อยู่ไหน
แต่ FC
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้ อยู่ไหน
อย่างนี้ก็ได้
เสียงแม่ผึ้งแตกสาวยังคะ
อุ้ย
แม่พึ่งยังไม่เป็นสาวเลย
มีแต่สิแตกเท่าละบัดนี้
แม่พึ่งยังไม่ได้เป็นสาวเลยเท่าแล้ว
แต่ FC
เข้าใจทำเนาะ
ตอนนี้อยู่ไหน
พ่อโนยังไม่ได้เกณฑ์ทหารเลย
บรรยากาศครับ บรรยากาศบรรยากาศ ก็เป็นการ
แต่
แล้วก็มันจะมีท่อนแก้อีก
FC ตอนนี้
ท่อนตรง
ตอนนี้
ก่อนจะขึ้นฮุกหรือเปล่าเนี่ยแหละ
อยู่ไหน
ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน เป็นศิลปิน
เอาลองร้อง
เป็นศิลปิน
เอาลองร้องให้จบดูมันมีติ่งไหมมีติ่งไหม
เป็นศิลปินเป็นศิลปิน
เมื่อแม่พ่อเพิ่นยากจน จะสู้ดิ้นรน ไม่
โอ้อย่าไปกดของเขาสิ
แม่ เหนื่อยบ่ท้อ ถึงไกลแค่ไหน หนทางพร้อมสิย่างต่อ จะไม่หยุดอ้อนวอนขอ ให้โชคชะตาเห็นใจ จะท่องเอาไว้ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกิน
นั่งนี้ไหมนั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อน
เป็นศิลปินเป็นศิลปินน้ำตาท่วมใจ
เอาฟังดูดิ
ไม่
ดังไหมดังไหม
หมิ่นเงินน้อยไม่คอยก้มหน้าขอใคร
มีเสียงไหม มันขี้มูกยังเกินอยู่
เพื่อพ่อเพื่อแม่บ่อาย
มันจะร้องเพลง
แม้ใครเขามองไม่ดี ขออนุญาต สู้ให้สุดแรงฝัน เหนื่อยกายช่างมันแต่ทุกวันฉันต้องเต็มที่
ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ 64นะ
เพื่อมีความรัก
แม่นครับ
จากพ่อ
มันลงได้อีกเท่าไหร่
แม่แม่ FC ทางฝันคงไปได้ดีแต่ตอนนี้ FC อยู่ไหน
รถ เออ
ไม่กล้า ไม่กล้าหยุดรอเมื่อแม่พ่อเพิ่นยังยากจน
เนี่ย
จะสู้ดิ้นรนไม่อ่อนแอแม่เหนื่อยบ่ท้อ
เพิ่มมือบวนมาอีก
<laughs>